นี่ครับ เธอเจ้าสิงหาครับนี่ครับ แต้มแรกของเพื่อนครับนี่ ครับเอาใส่ไปตัวนี้ครับนี่ ไปขางเงี้ยนครับนี่ เออมาถือแค่ตอนไหนป่ะครับนี่ จนเลือดเบิดผุดละ เห็นปะ ครับ ถือเต็มมือ โอ้ งามตัวนี้ นี่ครับเบื้องต้นโตเจ้าสิงหาครับนี่ครับ ได้ ถือว่าไข่ครับนี่ครับ เป็นนกฝึกครับนี่ครับ ออกเทื่อแรกครับจัดเฉลยแล้วครับนี่ นี่ครับเฉลยเพิ่น โอ้ มีของดีมเขาวะ ครับ โอ้มีแข่งโอ้ห้องอุก แข่งไก่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วครับ มันๆครับ